มงคลกับบ้านหลังนี้แล้วก็พี่น้องที่เดินทางมาตรงนี้กัน นะครับ อ่ะนะครับช่วงนี้ ผมจะไม่ให้การเสียเวลา นะครับมาพบกับพิธีกร ผู้ดำเนินรายการนะครับนะฮะ พี่สัมพันธ์ณ พัทลุงครับเสียงตบมือสักนิดหนึ่งครับผม ใครอยากจะเป็นพิธีกรเดี๋ยวค่อยก็มาแจ้งน้องพรกันแล้วกันเราช่วยกันตรงนี้
ครับสวัสดีครับขอบคุณวิลลี่มากนะครับขอบคุณมากก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญในเรื่องของการที่เรามาถือฤกษ์ผานาทีความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของพวกเรา
ครับ ครับ
ชาววงการลูกทุ่งนะ นาวิลลี่นะครับก็ทุกคนได้บุญได้กุศลไปโดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้จะมีนักร้องมาร่วมงานมากมายหลายท่านด้วยกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคิวเขาจะทยอยมาจากน้อง
พรพรอยู่ไหนจ๊ะพร
น้องพร น้องพรเอามาส่งก่อนนะครับสักชุดหนึ่งครับน้องพร
น้องพร พรคนสวยอยู่ไหน
ครับ
อยู่ไหนจ๊ะ
อ่าเอามาก่อนครับน้องพรเอามาก่อนเลย
จ้ะ ให้หน้าที่กับน้องพรดูแลคิวศิลปิน นะครับ
ครับขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาทำรายการงานในวันนี้ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับทุกท่านพร้อมด้วยศิลปินนักร้อง
ครับ
นะครับ อาจารย์ไพฑูรย์ขันทองขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับ คุณนุชรีศรีราชา เห็นหน้าอยู่แล้วคุณดาวมายุรี
ครับ
เหมือนอย่างวิลลี่บอกแต่ละทีวีช่องสามสองนี้งานสำคัญที่ไหนไม่สำคัญก็ไปนะให้ความร่วมมือถือว่าเป็นเรื่องของสื่อสารการบันเทิง
ครับ ครับ
ข่าวทั่วไปไทยรัฐทีวีจะต้องนำข่าวไปเสนอกันทุกที่ซึ่งเป็นข่าวที่พวกเราได้ดูดูกันแพร่หลายท
ครับ
ั่วทั้งประเทศทั่วทั้งโลกด้วยนะครับไทยรัฐทีวีครับ
ครับก็ต้องขอบคุณไทยรัฐทีวี
ครับขอบคุณมาก
ก็ได้นำเสนอข่าวผมนี่เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับมาหาทำมาหากิน
เอาใช่ไหม อ่าเห็นอยู่ประจำบ่อยๆ
ครับ
ขอบคุณมากพร้อมด้วยสื่ออื่นๆด้วยนะครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวมีคิวนักร้องมาก็จะไปตามคิวนะครับ
ครับ
เอ่อหรือว่า
น้องเบียร์น้องเบียร์ขึ้นก่อนไหมลูกเอาไหม
อ่า
เอาก่อนไหมหรือว่าอาจารย์ไพฑูรย์
ช่วงคิว อ่า ใครนะครับ อาจารย์ก่อนเหรอ เอาเดียยังเสริมหน้าอยู่น้องเบียร์เสริมหน้าอยู่
อ๋อ ครับ
อ่านักร้องท่านไหนที่พร้อมแล้วขึ้นมาก่อนช่วงนี้นะครับ
ไก่ ไก่นุจรีเอาเลยไหมลูก
อ่านุชรีมาก่อนลูกมา
มาไก่มา อ๋อไก่น้องไก่ให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีอยู่อะ
อ๋อน้องดาวน้องดาว
เอา อย่างง่ายๆดีกว่ามานี่เลยมาคุณแสบสามชุบ สายยันปัญญามา
อ่ามาประประเดิมก่อนเลย
มาประเดิมก่อนพี่
ฮะเอางี้เอานี่เดี๋ยวมาก่อนแล้วโอเค
เอาเดียวเหรออ่ะเดียวดาราฉายก่อนเลยเอาเพื่อนมา
เชิญ
มาเลยเพื่อน
ครับเดี๋ยวได้จ่ายก่อนนะครับประเดิมเวทีในวันนี้ครับผม
ครับก็ มาแล้วบางท่านอาจจะรับประทานอาหารอยู่ผมเองทานแล้ว กินเร็ว
อิ่มไหม
โอ้ยิ่งกว่าอิ่มอีกครับงานนี้มีแต่อุดมสมบูรณ์ครับอาจารย์สัมพันธ์ครับ
โอ้โห
และที่สำคัญฮะ
เมื่อ ทานไม่หวาดไม่ไหว
ก็ไม่รู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันอร่อยทุกอย่างจริงๆ
อร่อยทุกอย่างเลย
แม่บอกตรงๆครับท่านผู้ฟัง
โอ้โห
ผมนายสมัครเจ้าเก่าไป
เอาไว้
<laughs> เขาเปลี่ยนนายกเป็นคนที่สามสิบฝ่าแล้ว
เอ้า เดี๋ยวก็ถูกเปลี่ยนอีกอย่าไปพูดถึง
ครับผม
กับ
อ่ะเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตนะฮะมันอ่าบางทีไม่มีเพลงผมจะเอาอ่าอะไรแฟกได้ใส่มันจะช้าไปผมร้องเพลงตลาดเลยก็แล้วกัน
เอาไปได้ ใส่แล้วยังใส่แล้วใส่แล้วใช่ไหม
นะครับเอ่ออย่างอย่างฮะอาจารย์เพลงนี้ก็แล้วกันผมร้องเพลงถึงเธอผู้เป็นดวงใจก็แล้วกัน
อ๋อยัง กับ
ขอบคุณอาจารย์ดากี้ด้วยนะฮะขอบคุณน้องพรพอลล่าด้วย นะครับเจนี นะครับแม่หญิงรวยแล้วก็วันนี้ขอบคุณยินดีต้อนรับกับค่ายชัยมงคลโปรโมชั่นด้วย นะครับซึ่งเป็นค่ายที่ได้เดินทางมาร่วมนั่นก็คืออาชัยเมืองนนท์พร้อมด้วยอาแสงระบินถิ่นภูทรนะครับแต่ยังกำลังเดินทางมา
ครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับเดี๋ยวผมคนแรกปฐมฤกษ์วันนี้ถือว่า ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยสูตรก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องทั้งสิ้นเลยเอาแต่เสียงมา
เอาแต่เสียงนะ
ครับถึงเธอผู้เป็นดวงใจนะครับดนตรีมาเลยครับครับผม
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจฮะขอบคุณเชฟโกวิทด้วยขอบคุณ ฤาษีด้วยนะฮะอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานปรบมือดังๆให้ตัวเองสักครั้งครับวันนี้เราจะอิ่มบุญขอบคุณผู้จัดการพี่อีทนะฮะพี่อีทเชิญยิ้มนะฮะตอนนี้เป็นนักการเมืองไปแล้ว นะครับแล้วก็หลายๆท่านเลยครับสื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนงวันนี้อ้าวฟังเพลงก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีนักร้องดิวกันไปเรื่อยๆกับเพลงนี้ครับเรามาเจอกันได้วันนี้เพราะว่า ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ
ครับ
ถึงเธอผู้เป็นดวงใจ สุดสวงในหัวใจคอยปอง สี่ห้องใจของฉัน คอยจ้อง เฝ้าแต่มองจ้องเธอทุกยาม รักเธอจนเต็มดวงใจ เธอจะไม่รักฉันก็ตาม ขอบคุณเชฟโกวิทรางวัลนี้เดี๋ยวจะไปทอดพระป่าต่อนะฮะ วันที่เจ็ดกันยาขอบคุณมาก สักนิดสักนิด สักนิดสักนิด โปรดได้คิด เมตตาเถิดนาสาวเจ้า อย่าให้กระต่ายไม้จันความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ปรารถนาแค่เพียงใจ เธอ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกรอยยิ้มนะครับขอบคุณพี่อีทเชิญยิ้มด้วย ถือว่าวงการตลกนั้นพี่อีทก็ได้สร้างนักร้องสร้างศิลปินตลกไว้มากมาย แล้วตอนนี้เข้าสู่วงการเมืองเป็นที่เรียบร้อยครับ หรือนายกอีทของเราขอบคุณพี่อีทด้วยนะพี่อีทนะ นานๆเดี๋ยวลอยกระทงของงานสักคิว ขอบคุณเจนนีด้วยนะฮะ แม่หญิงด้วยนะฮะ สักนิดสักนิด สักนิดสักนิด โปรดได้คิด เมตตาเถิดนาสาวเจ้า อย่าให้กระต่ายไม้จันความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ปรารถนาแค่เพียงใจ เธอ ขอบคุณทุกกำลังใจและก็รอยยิ้มด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเชฟโกวิทที่มอบรางวัลให้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณในเสียงปรบมือ
ครับผมเราจะมีศิลปินหมุนเวียนกันไป